สวัสดีครับ นี่ระหว่าง จิรเดชกับ คุณ Lodaleaf นะครับจิรเดชเป็น Terran สีเทานะครับ ส่วน Lodaleaf เป็น Protoss สีเขียวนะครับ ตอนนี้เกมดำเนินสู่ ในช่วงท้ายนะครับ Lodaleaf ใช้แผนบุกด้วย Carrier นะครับ แต่โดนจิรเดช ใช้หวาด แล้ว cloak เข้าไปตีนะครับ Lodaleaf จะบุกได้หรือไม่ จิรเดชจะ def อยู่หรือเปล่า แล้วจะสวนยังไงโปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งโปรตอส สีเขียวนะครับ
โอ้ย
เขาคือ SK Loda นะครับ ใช้แผน Carrier แต่เจอ จีรเดชวินวอลนะครับ
ถามทีเด็ดมีอะไรทีเด็ดหรือเปล่าครับต้องถามครับ
ทีเด็ดเขายังไม่ได้โชว์หรือเปล่า
ที่เด็ดของเราคือ
ตัวไหนครับ
เราไม่เคยย่อท้อครับ ไม่ว่าเราจะเจอศัตรูที่ แข็งแกร่งแค่ไหน
คีบป่าเจอไหมครับเคยเจอคีบป่า
<laughs>
เจอแล้วครับคีบป่าครับโอ้โห
เย็ดเจอเครื่องบินป่า
ครับ ศึกนี้นะครับต้องรอดูต่อไปว่าท้ายสุดจะจบยังไงครับ ผม Monet Stimpack Observer รายงาน <laughs>